โอเคนะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมครับ ArttyGandro อีกแล้วนะ เดี๋ยววันนี้นะ เราจะมาสอนเสกของในเกมนะฮะ โดยไม่ใช้ Block Launcher นะฮะ โดยที่เราจะใช้แอปที่ MCPE Master นะฮะหาโหลดได้ตาม Play Store เลยครับ เข้า Play Store ไปครับ แล้วก็พิมพ์ MCPE Master เลยฮะ MCPE Master เนี่ยก็อาจจะเข้าวันนี้แล้วฮะก็กดเปิดแล้วครับติดตั้งแล้วกดเปิดเลยนะฮะชิงเปิดแล้วนะก็จะขึ้นมาหน้านี้นะฮะแล้วแต่นะว่า map แรกของเราจะเป็น map อะไรนะก็ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ <coughs> ตั้งค่าตามปกตินะครับ Import ส่วน Import นี้สามารถเลือก skin นะ เลือก Texture Pack ได้นะฮะ ก็กด Texture Pack List Texture List นะก็จะเป็น แต่ยังไม่มีของเวอร์ชัน 0.12 นะฮะ ก็ต้องใครที่ยังเป็นเวอร์ชันเก่าๆอยู่ก็ใช้ได้นะฮะ โอเค แล้วก็ส่วนของ skin ก็มีเยอะนะ skin นี่ก็ skin list เหมือนเดิมฮะ นี่ฮะก็จะเป็น skin ต่างๆนะฮะ เยอะแยะมากมายให้เลือกโหลดนะฮะ มาเราจะไม่นอกเรื่องนะฮะ ก็กด start ตรงนี้เลยครับ เนี่ยที่กด start ไปครับ มันก็จะเด้งเข้าในเกมให้นะจ๊ะ Complete now in the game นะ โอเคครับ เราก็จะได้ไอตัวนี้มานะฮะ ตัว pickaxe นะฮะ pickaxe ตรงนี้นะฮะ เป็นรูป pickaxe นะฮะครับย้ายไปตรงไหนก็ได้ครับ แล้วแต่ตามสะดวกนะ แล้วกด play ฮะ เดี๋ยวผมขอลบไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็เข้านะครับ อันนี้ก็ขอบคุณ 120 sub นะฮะ 120 Subscribe ด้วยนะฮะ ที่ <coughs> Subscribe กันมานะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอไปไกลๆก่อนแล้วกันนะฮะ ชึบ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 โอเคครับเรากดที่ปั๊บนี่หนึ่งทีครับ ปั๊บนี่ครับ ก็สามารถปรับโหมดได้ฮะ เป็นโหมดเป็นกลางคืนฮะ เป็นกลางวันนะ กลางคืนกลางวันกลางคืนกลางวันอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนโหมดเป็น Survival นะฮะ ก็ได้นะฮะ Creative ก็ได้นะฮะ อะไรไม่รู้นะฮะ กูโดนอะไรนะครับ ตอนนี้ฮะ เลือดกูบักนะ กูโดนอะไรไม่รู้นะฮะ เอ้า กูโดนอะไรครับ เอ้า เอือกูตายครับตอนนี้ ไม่รู้กูโดนที่อะไรนะฮะ โอเค เปลี่ยนเป็นโหมด Survival นะฮะ เป็นโหมด Creative เหมือนเดิมนะฮะ ส่วนเลเวลตรงนี้ก็จะเป็นเลเวลของเราฮะ เดี๋ยวผมขอ ข้างบนก่อนนะอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะโอเคครับ โอเคฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นซูเปอร์ปุ๊บไม่เห็นกูนะครับ ไม่งงครับ ขอไปไกลก่อนนะฮะ สิ่งรบกวนเยอะเหลือเกินนะ แม่งเสือกเห็นกูอีกนะโอเคครับ ก็เปลี่ยนเป็น โซเวอร์นะฮะนี่ก็เป็นเลเวลนะฮะ เลเวลเท่าไหร่เป็น XP นะคุณต้องการเท่าไหร่คุณก็ปรับเอานะฮะ โอเคนะ Enchant Enchant นะ สำหรับ Fly นะก็สามารถบินในโหมด Survival นะฮะโอเคครับ ส่วนInvisible ก็คือวิ่งเร็วนะฮะไม่ใช่ นะฮะตกจากที่สูงแล้วไอ้นี่ครับ เลือดไม่ลดนะฮะ แล้วส่วนไอ้สปิน นี่คือวิ่งเร็วนะฮะ คือไม่ต้องกด2ครั้งแบบนี้ฮะคือกดครั้งเดียวก็วิ่งได้เลยนะสำคัญนะหลอดอาหารไม่ลดด้วยนะฮะโอเคเราปิดไปก่อนนะ มาดูส่วนของไอเทมนะฮะ <coughs> นี่ก็จะเป็นไอเทมมาใหม่นะฮะไอเทม อย่างพวก Blaze Rod Golden Apple นะฮะ Brewing Stand Golden Carrot อะไรประมาณนี้ฮะ มีของที่มาใหม่นะฮะโอเค ก็เสกกันได้นะฮะสมมติผมจะเอา Golden Apple นะฮะ ประมาณ64อันผมก็ add ไปครับ โอเคนะฮะแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับนี่ฮะ ก็สามารถกินได้นะฮะ กินได้นะฮะโอเคนะฮะ คิวส์นี่ก็จะเป็นบล็อกต่างๆในเกมนะฮะ อยากได้บล็อกอะไรก็เสกเอานะ อ๋อนี่ก็จะเป็นแร่ต่างๆฮะแร่สีหรืออะไรต่างๆนะฮะ <coughs> ส่วนทูตนี่ก็จะเป็นเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆนะฮะชุดกงชุดเกราะอะไรแบบนี้นะฮะ มีด้วยเหรอ อะไรไม่รู้นะฮะกูไม่รู้ฮะฟู้ดนี่คืออาหารนะฮะ อาหารพืชหรือว่าอะไรต่างๆนะฮะโอเค ส่วน crop นี่ก็จะเป็น พวก seed พวกต้นไม้อะไรแบบนี้นะฮะ ส่วน egg นี่ก็เป็น spawn ไข่นะฮะ spawn ตัวอะไรนะ spawn chicken นะฮะอะไรแบบนี้นะฮะ โอเคครับอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่นะเสกได้นะ สมมติว่าผมจะเอา Blaze Rod นะ ก็ เห็นแถบด้านล่างนะนี่คือจำนวนฮะ64กด add ไปครับถ้ามันขึ้นแบบนี้นะ ก็เรียบร้อยแล้วครับ finish adding นะก็จะขึ้นตรงนี้ครับ นี่ฮะก็จะขึ้นตรงนี้ครับ มาดูส่วนของ teleport นะฮะ S นะฮะ ก็เลือก teleport confirm นะฮะ สมมุติผมทำเครื่องหมายไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ตรงนี้นะฮะ โอเคครับ ผมวิ่งไปไกลๆเลยนะ เหมาะใช้ในโหมด Survival มากเลยนะฮะ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วกด teleport นี้ปั๊บ นี่ครับ มันก็จะ teleport มาที่เดิมฮะ เห็นไหมฮะ teleport มาที่เดิมที่เมื่อกี้เลยนะฮะ สามารถแนะนำในโหมด Survival นะ เวลาลง dungeon หรือไปนรกอะไรแบบนี้นะ แล้วก็หาทางกลับไม่เจอนะ ก็กด teleport กันเลยทีเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ screenshot นะฮะ ก็ screenshot แล้วกดตรงนี้ครับปั๊บ มันก็จะ screenshot ให้นะฮะ screenshot แล้วก็ save ให้ด้วยนะฮะ โอ้โห อะไรที่แจ่มมากนะฮะ แอปนี้นะฮะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะลืมนะ เดี๋ยวไอ้นี่นะฮะ เดี๋ยวลิงก์อะไร ลิงก์เจ้าของโพสต์ที่เอามาโพสต์ในกลุ่ม Minecraft นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้ล่าง description นะ แล้วก็พร้อมกับ channel ของเขานะฮะ ก็เข้าไปกด subscribe channel ของเขาด้วยนะ เพิ่มเพื่อนของเขาด้วยนะฮะ นะก็ <coughs> ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม channel ผมนะ channel เขาด้วยก็ได้นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ ยังไงซะวิธีนี้ก็ ลองไปโหลดใช้กันดูฮะ เจ๋งๆฮะ โอเคนะฮะ ก็ยังไงก็ part นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมฮะกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ part นี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะ ขอบคุณครับ